สวัสดีจ้าหลานๆ คำว่าเพื่อนกินหาง่าย เพื่อนตายหายาก โบราณว่าไว้ไม่เคยผิด ตอนไม่มีจะกิน รักกันปานจะกลืนกิน กอดคอกันร้องไห้ แต่พอเห็นเงินก้อนโตเข้าหน่อย คำว่าเพื่อน มันสะกดไม่ถูกแล้วลูกเอ้ย เรื่องของไอ้มั่นกับไอ้แผน สองเกลอเพื่อนซี้ ที่ความโลภบังตา จนกล้าทำลายมิตรภาพสิบปีลงในพริบตาเดียว และสิ่งที่น่ากลัวกว่าการหักหลัง คือคำสาบานที่ท้าทายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพราะงานนี้ฟ้าดินท่านลงโทษ ทันตาเห็นแบบไม่ต้องรอชาติหน้า ณ แคมป์คนงานก่อสร้างท้ายหมู่บ้าน ไอ้มั่น หนุ่มซื่อ นิสัยดี แต่หัวช้า กับไอ้แผน เพื่อนรักที่หัวไว ปากหวาน ทั้งคู่นั่งปรับทุกข์กันหน้ากองไฟ ในมือมีแค่เหล้าขาวขวดเล็กๆ กับมาม่าดิบแกล้มเหล้า ฮ่า เมื่อไหร่เราจะรวยวะไอ้แผน กูเหนื่อยแบกปูนจนหลังจะหักแล้วเนี่ย ไอ้มั่นบ่นอุบ ไอ้แผนตบไหล่เพื่อนดังป้าบ เออน่ะ สักวันต้องเป็นวันของเรา ถ้ากูรวยนะเว้ยไอ้มั่น กูจะไม่ทิ้งมึงเลย เราจะสบายไปด้วยกัน คำสัญญาในวงเหล้า ฟังดูช่างหวานหูและจริงใจเหลือเกิน ทันใดนั้น เสียงแตรลมของพ่อค้าลอตเตอรี่ก็ดังขึ้น แป้น แป้น ไอ้แผนตาเป็นประกาย รีบกวักมือเรียกทันที เฮ้ยมามามา งวดนี้กูฝันดีเว้ย เห็นเลขเด็ด พ่อค้าจอดรถ แผงลอตเตอรี่เรียงรายละลานตา ไอ้แผนหยิบหวยชุดห้าใบขึ้นมา เลขท้ายเก้าสิบเก้า ชุดนี้ละไอ้มั่น สามสิบล้าน แต่กูมีตังค์แค่ร้อยเดียวว่ะ มึงมีเท่าไหร่ ไอ้มั่นล้วงกระเป๋า กางเกงเปื้อนปูน ควักเหรียญบาทเหรียญสิบออกมานับ กูก็มีร้อยเดียว นั้นเราลงขันคนละครึ่งนะเพื่อน ถูกมาแบ่งคนละครึ่ง ทั้งคู่ตกลงปลงใจ ซื้อหวยชุดแห่งความหวังนั้นมา ด้วยความดีใจ ไอ้แผนหยิบมือถือขึ้นมา มามามา ถ่ายรูปเป็นหลักฐานหน่อยเว้ย ว่าที่เศรษฐีคู่ไหม แชะ รูปถ่ายใบหน้าเปื้อนยิ้มของสองเพื่อนรัก โดยมีลอตเตอรี่ชุดนั้นอยู่ตรงกลาง ถูกบันทึกไว้ในเครื่องของไอ้แผน พอกินเหล้ากันต่อจนดึก ไอ้มั่นคออ่อน เมาพับหลับคาโต๊ะม้าหิน ไอ้แผนที่ยังพอมีสติ มองดูลอตเตอรี่ในมือ แล้วมองเพื่อนที่นอนกรนน้ำลายยืด เฮ้ยไอ้มั่น มึงเมาขนาดนี้ เดี๋ยวทำหวยหาย กูเก็บไว้ให้ก่อนนะเว้ย ไอ้แผนพูดเองเออเอง แล้วค่อยๆบรรจงพับลอตเตอรี่ชุดนั้น ใส่กระเป๋าเสื้อตัวเองอย่างระมัดระวัง แววตาของมันตอนมองกระดาษใบนั้นเริ่มเปลี่ยนไป จากแววตาของเพื่อน เริ่มกลายเป็นแววตาของความโลภสามสิบล้าน ถ้ากูถูกคนเดียว กูจะสบายไปทั้งชาติ ความคิดชั่วร้ายเริ่มผุดขึ้นมาในหัว เหมือนปีศาจกระซิบข้างหู คืนนั้น ไอ้แผนนอนกอดกระเป๋าเสื้อแน่น ฝันหวานถึงบ้านหลังใหญ่ รถคันโต โดยที่ไม่มีภาพของไอ้มั่นอยู่ในฝันนั้นเลยแม้แต่นิดเดียว ดึกสงัดคืนนั้น หมาในแคมป์คนงานพร้อมใจกันหอนโหยหวน บู ลมพัดแรงจนสังกะสีหลังคาแคมป์ตีกัน เหมือนลางบอกเหตุว่า พายุใหญ่กำลังจะพัดถล่มมิตรภาพของทั้งคู่ ไอ้มั่นนอนขดตัวหนาวสั่นด้วยความเมา โดยไม่รู้ตัวเลยว่า พรุ่งนี้เช้า พอตื่นขึ้นมา โลกของเขาจะเปลี่ยนไปตลอดกาล เพื่อนรักจะกลายเป็นศัตรู และเงินสามสิบล้าน จะเปลี่ยนคนให้กลายเป็นผี บ่ายสี่โมงเย็นของวันรุ่งขึ้น เวลาที่คนไทยทั้งประเทศรอคอย ไอ้มั่นนั่งกอดเข่าฟังผลสลากกินแบ่งรัฐบาลผ่านวิทยุเครื่องเก่า หัวใจเต้นโครมคราม เลขท้ายสองตัวออก เก้าสิบเก้า ตรงเป๊ะ และรางวัลที่หนึ่ง เลขที่ออก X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  เก้า เก้า ไอ้มั่นจำเลขชุดนั้นได้แม่นยำ เพราะเพิ่งท่องจำขึ้นใจเมื่อคืน เฮ้ย ถูก ถูกรางวัลที่หนึ่ง รวยแล้วโว้ย ไอ้มั่นกระโดดตัวลอย ตะโกนลั่นแคมป์คนงานจนไก่ตื่น ไอ้แผน ไอ้แผนเพื่อนรัก เราเป็นเศรษฐีกันแล้ว น้ำตาลูกผู้ชายไหลพราก เขาไม่ได้คิดถึงตัวเองก่อนเลย แต่คิดถึงหน้าเพื่อนรักที่จะได้สบายไปด้วยกัน ไอ้มั่นรีบวิ่งออกจากแคมป์ มุ่งหน้าไปบ้านเช่าของไอ้แผนอย่างไม่คิดชีวิต ไอ้มั่นวิ่งหอบแฮกๆ ไปถึงหน้าบ้านเช่าของไอ้แผน ไอ้แผน เปิดประตูเร็ว เราถูกหวย สามสิบล้าน เอาหวยมาดูเร็วเพื่อน แต่สิ่งที่รอรับเขาอยู่ ไม่ใช่รอยยิ้มดีใจ หรืออ้อมกอดของเพื่อน ประตูบ้านเปิดออกช้าๆ ไอ้แผนเดินออกมาด้วยสีหน้าเรียบเฉย แววตาเย็นชายิ่งกว่าน้ำแข็ง อะไรของมึงไอ้มั่น เอะอะโวยวายอะไร ไอ้แผนถามเสียงเรียบ ไอ้มั่นชะงักกึก อ้าว ก็หวยไง หวยที่เราหุ้นกันซื้อเมื่อวาน ถูกรางวัลที่หนึ่งไงเพื่อน ไอ้แผนเลิกคิ้วสูง แล้วหัวเราะในลำคอ มึงฝันกลางวันหรือเปล่า หวยอะไร กูไม่เคยซื้อหวยกับมึง เมื่อวานกูกินเหล้าเมาหลับไป มึงนั่นแหละเพ้อเจ้อ คำตอบนั้นเหมือนฟ้าผ่าลงกลางอกไอ้มั่น เฮ้ย พูดงี้ได้ไง ก็เราถ่ายรูปคู่กันไว้ไง ในมือถือมึงอะ เอามาดูสิ ไอ้แผนเสยะยิ้มมุมปาก ล้วงมือถือออกมา รูปเหรอ ไหนล่ะ มึงดูสิ มันไถหน้าจอมือถือให้ดู ว่างเปล่า รูปคู่ที่ถ่ายกับลอตเตอรี่เมื่อคืน หายไปแล้ว ถูกลบทิ้งเกลี้ยงไม่เหลือซาก แถมมันยังลบในถังขยะ recently deleted ซ้ำอีกรอบเพื่อความชัวร์ ไอ้มั่นเข่าอ่อนทรุดลงกับพื้นดิน ทำไมทำนี้วะเพื่อน เราเพื่อนกันนะเว้ย เงินสามสิบล้าน แบ่งกันคนละครึ่งก็รวยจะตายแล้ว ไอ้มั่นยกมือไหว้ขอร้องเพื่อน ไม่ได้ขอทั้งหมด ขอแค่ส่วนของตัวเอง แต่ความโลภมันบังตาจนมิดแล้วลูกเอ้ย เพื่อนก็เพื่อนเถอะ นาทีนี้มันไม่รู้จักแล้ว พอมือถือไม่มีหลักฐาน ไอ้แผนก็ได้ทีขี่แพะไล่ มันแกล้งตะโกนเสียงดังให้ชาวบ้านแถวนั้นได้ยิน ออกไปเลยนะ ไอ้ขี้เมา จะมาไถเงินกูเหรอ เห็นกูถูกหวยหน่อยจะมาตู่ว่าเป็นของตัวเอง มึงมันขี้อิจฉา ไปพ้นหน้าบ้านกูเลยนะ พละ ไอ้แผนใช้เท้าถีบอกเพื่อนรักจนหงายท้อง ชาวบ้านเริ่มออกมามุง ต่างก็ซุบซิบกัน อ้าว ไอ้มั่นมันอยากได้เงินจนบ้าแล้วเนี่ย น่าเกลียดเนาะ มาตู่เอาหวยคนอื่น ไอ้มั่นนอนจุกอยู่กับพื้น น้ำตาไหลพราก เจ็บกายไม่เท่าไหร่ แต่เจ็บใจนี่สิ มันเหมือนโดนมีดกรีดกลางหัวใจ เพื่อนที่รักที่สุด ไว้ใจที่สุด หักหลังกันได้ลงคอเพราะเศษกระดาษ ไอ้มั่นปาดน้ำตา ลุกขึ้นยืนช้าๆ แววตาซื่อๆของมันเปลี่ยนไปแล้ว ตอนนี้มันเต็มไปด้วยความแค้น ได้ มึงลบรูปได้ มึงโกหกคนทั้งโลกได้ แต่สิ่งหนึ่งที่มึงหนีไม่ได้คือความจริง ไอ้มั่นชี้หน้าไอ้แผนต่อหน้าไทยมุงทุกคน ไอ้แผน ถ้ามึงบริสุทธิ์ใจจริง มึงกล้าไปสาบานกับกูไหม ที่วัดป่าท้ายหมู่บ้าน ต่อหน้าหลวงพ่อดำ ถ้าใครโกหก ขอให้ตายโหงในสามวันเจ็ดวัน มึงกล้าไหม ไอ้แผนชะงักไปนิดนึง แต่ด้วยความหลงระเริงคิดว่าตัวเองถือไพ่เหนือกว่า มันจึงตะโกนสวนกลับมา เออ ไปสิวะ คนอย่างกูของจริง กลัวที่ไหน เดี๋ยวมึงจะได้เห็นดีกัน คำท้าทายถูกรับปากแล้ว และงานนี้จะไม่มีใครได้กลับบ้านไปใช้เงินอย่างมีความสุขแน่ๆ เตรียมดูจุดจบคนปากเก่งในตอนหน้าได้เลยลูกเอ้ย ณ ลานวัดป่าท้ายหมู่บ้าน ที่ลือกันว่าเจ้าที่แรงนักแรงหนา ใครทำผิดแล้วมาสาบานที่นี่ ไม่เคยมีใครรอดเกินสามวันเจ็ดวัน วันนี้ชาวบ้านแห่กันมามุงดูจนล้นลานวัด บรรยากาศเงียบกริบจนได้ยินเสียงลมพัดใบไม้แห้ง หน้าศาลเจ้าพ่อดำ มีธูปกำใหญ่ถูกจุดขึ้น ควันขโมงลอยคลุ้งไปทั่ว ไอ้มั่นนั่งพนมมือน้ำตานองหน้า ด้วยความอัดอั้นตันใจ ส่วนไอ้แผนยืนกอดอก เชิดหน้าชูคอ ใส่ทองเส้นโตที่เพิ่งไปกู้เงินมาซื้อใส่โชว์ มันทำท่าทางมั่นใจเพื่อกลบเกลื่อนความกลัวในใจ เร็วๆสิเว้ย จะให้กูพูดอะไรก็ว่ามา ร้อนจะตายห่าอยู่แล้ว มันตะคอกใส่สิ่งศักดิ์สิทธิ์แบบไม่เกรงกลัว หารู้ไหมว่าท่านกำลังจ้องมองมันอยู่ ไอ้มันยื่นธูปเก้าดอกให้เพื่อนรัก แล้วกล่าวคำสาบานนำ ข้าแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ถ้าข้าโกหกใส่ร้ายเพื่อน ขอให้ข้าตายโหง แต่ถ้าข้าพูดความจริง ขอให้คนโกงมีอันเป็นไป ไอ้มั่นปักธูปลงดิน มือสั่นเทา ถึงตาไอ้แผน มันกระชากธูปมาถือไว้ แล้วแสะยิ้มเยาะเย้ยมันตะโกนก้องลานวัด ประกาศศักดาให้ทุกคนได้ยิน ข้าขอสาบาน ข้าไม่เคยโกงหวยใคร หวยสามสิบล้านนี้ข้าซื้อมาด้วยเงินตัวเอง ถ้าข้าโกหก หรือคดโกงเพื่อนแม้แต่บาทเดียว ขอให้ฟ้าผ่าหัวข้าให้ตายคาที่เดี๋ยวนี้เลย เอาผ้าสิวะ มันท้าทายฟ้าดิน ชี้หน้าด่าฟ้า ชาวบ้านต่างพากันยกมือท่วมหัว สาธุ อย่าไปท้าท่านนะ ไอ้แผนหัวเราะลั่น ฮ่าฮ่าฮ่า เห็นไหม ไม่เห็นมีอะไรเลย งมงายทั้งเพ มันปักธูปลงดินดังฉึก ด้วยความลำพองใจ ทันทีที่ก้านธูปของไอ้แผนสัมผัสพื้นดิน เหมือนใครไปสับสวิตช์ไฟบนฟ้า วุบท้องฟ้าที่แดดเปรี้ยงๆ จู่ๆก็มีเมฆดำก้อนมหึมาลอยมาบังดวงอาทิตย์จนมืดมิด ลมพายุหมุนพัดกรรโชกแรง ฮู้ต้นไม้ใหญ่รอบวัดเอนลู่แทบหักโค่น เศษใบไม้ปลิวว่อนตลบอบอวน ฝูงนกกาบินแตกตื่นร้องระงม กากา ชาวบ้านเริ่มแตกตื่น เฮ้ย ลมอะไรวะเนี่ย เมื่อกี้ยังแดดออกอยู่เลย เจ้าพ่อลงละ ตัวใครตัวมันเว้ย ไอ้มั่นก้มกราบพื้นดินแน่น ส่วนไอ้แผนเริ่มหน้าถอดสี ขาสั่นพับๆ มันมองขึ้นไปบนฟ้า ที่ตอนนี้มีแสงแลบแปลบๆเปรี้ยง เปรี้ยง เฮ้ย อะไรวะ กูแค่พูดเล่น ไม่ทันได้แก้ตัว เปรี้ยง เสียงฟ้าผ่าดังสนั่นหวั่นไหว เหมือนโลกจะแตก สายฟ้าสีขาวลำใหญ่ ฟาดลงมาที่ต้นตะเคียนคู่ข้างศาลเจ้าพ่อ ที่ไอ้แผนยืนอยู่พอดี แรงระเบิดทำให้ร่างของไอ้แผนกระเด็นลอยละลิ้วไปไกลหลายเมตร ตุ้มอ้าเกะเกะ สายเสียงร้องสุดท้ายเงียบหายไป เหลือแต่ควันโขมงลอยขึ้นมาจากร่างที่นอนแน่นิ่ง เสื้อผ้าขาดวิ่น ผมหยิกงอ ผิวหนังดำเกรียมเหมือนตอตะโก แต่มันยังไม่ตายลูกเอ้ย ตายมันสบายไป มันนอนชักกระตุกกึกกึกกึก ตาเหลือกโพลงด้วยความหวาดกลัวสุดขีด มือถือรุ่นแพงที่มันใช้ลบรูประเบิดแตกกระจายคากระเป๋ากางเกง ชาวบ้านที่หมอบราบกับพื้น ค่อยๆเงยหน้าขึ้นมาดู ความเงียบเข้าครอบงำ ไม่มีใครกล้าพูดอะไร ไอ้มั่นค่อยๆคลานเข้าไปดูเพื่อนรัก ไอ้แผน กูบอกมึงแล้ว กูบอกมึงแล้ว น้ำตาลูกผู้ชายไหลอาบแก้ม ไม่ใช่ดีใจที่ชนะ แต่เสียใจที่เพื่อนต้องมาเป็นแบบนี้ ท่ามกลางซากมือถือที่พังยับเยิน เมมโมรี่การ์ดกระเด็นออกมาตกอยู่ข้างๆ สภาพยังดีอยู่ ช่างซ่อมมือถือในหมู่บ้านตาไว รีบหยิบขึ้นมา พี่มั่น การ์ดมันยังไม่พัง เดี๋ยวผมลองเอาไปกู้ข้อมูลดู รูปนั้นอาจจะยังอยู่ ฟ้าดินท่านลงโทษคนผิดแล้ว และท่านก็คืนความยุติธรรมให้คนถูกด้วย ตอนหน้าบทสรุปของเพื่อนทกยศที่ต้องอยู่อย่างตายทั้งเป็น จะเป็นยังไง รอสมน้ำหน้า เอ้ย รอชมบทเรียนราคาแพงได้เลยลูกเอ้ย หลังจากวันฟ้าผ่า ไอ้แผนรอดตายมาได้ปาฏิหาริย์แต่สภาพที่เห็น ยายว่าตายซะยังดีกว่าลูกเอ้ย มันกลายเป็นอัมพาตตั้งแต่คอลงไป ขยับไม่ได้แม้แต่ปลายนิ้ว ผิวหนังที่โดนสายฟ้าฟาด ไหม้เกรียมเป็นแผลเป็นน่ากลัว ที่ร้ายที่สุดคือ สร้อยทองเส้นโตที่มันใส่ไปอวดเบ่งวันนั้น ความร้อนจากสายฟ้าหลอมละลายทองจนติดฝังเข้าไปในเนื้อหนัง ต้องผ่าตัดเอาออก ทรมานแสนสาหัส ทุกวันนี้ ไอ้แผนนอนเป็นผักอยู่โรงพยาบาล พูดไม่ได้ ได้แต่กลอกตาไปมาด้วยความหวาดกลัว น้ำตาไหลพรากตลอดเวลา เงินสามสิบล้านที่อยากได้นักหนา ตอนนี้แม้แต่บาทเดียวก็หยิบมาใช้เองไม่ได้ ต้องนอนรอให้พยาบาลมาป้อนข้าวป้อนน้ำ เช็ดอึเช็ดเยี่ยว นี่แหละนะ ผลของการท้าทายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และทรยศเพื่อนตาย ส่วนเรื่องคดีความ ช่างซ่อมมือถือคนเก่ง กู้ข้อมูลจาก memory card ที่ตกในที่เกิดเหตุได้สำเร็จ พอเสียบเข้าคอมพิวเตอร์ รูปภาพใบนั้นก็ปรากฏขึ้นมาแก่สายตาทุกคน รูปไอ้มั่นกอดคอไอ้แผน ยิ้มแฉ่งโชว์ลอตเตอรี่ชุดที่ถูกรางวัลที่หนึ่ง หลักฐานคาตา ดิ้นไม่หลุด ผู้ใหญ่บ้านกับตำรวจถึงกับส่ายหัว ไอ้แผนเอ้ย มึงนี่มันเลวจริงๆ หลักฐานชัดขนาดนี้ยังกล้าไปสาบานโกหกหน้าด้าน ชาวบ้านที่เคยหลงเชื่อไอ้แผน ต่างพากันมาขอโทษไอ้มั่น ความจริงกลับคืนมาแล้ว มลทินของไอ้มั่นถูกล้างจนหมดสิ้น ในที่สุด ไอ้มั่นก็ได้รับเงินส่วนแบ่ง สิบห้า ล้านบาทของตัวเองคืนมาตามกฎหมาย จากกรรมกรแบกหาม กลายเป็นเศรษฐีในชั่วข้ามคืน แต่เชื่อไหมลูก ไอ้มั่นไม่ได้มีความสุขเลย เขาซื้อบ้านหลังเล็กๆพออยู่ ซื้อรถกระบะคันใหม่ไว้ทำมาหากิน ไม่ได้ใช้ชีวิตฟุ้งเฟ้อ และสิ่งที่เขาทำประจำคือ การไปเยี่ยมไอ้แผนที่โรงพยาบาล ไอ้มั่นนั่งลงข้างเตียง ค่อยๆใช้สำลีชุบน้ำ แตะที่ริมฝีปากแห้งผากของเพื่อนทรยศ แผนเอ้ย กูบอกมึงแล้ว เงินทองมันของนอกกาย มึงไม่น่าทำแบบนี้เลย ไอ้แผนได้ยิน น้ำตาก็ไหลพราก สายตาที่มองไอ้มั่นเต็มไปด้วยความสำนึกผิด แต่ก็สายไปแล้ว ไอ้มั่นใช้เงินส่วนหนึ่งของตัวเอง จ้างคนมาดูแลไอ้แผน นี่แหละลูกเอ้ย เพื่อนแท้ ต่อให้โดนหักหลังแค่ไหน มันก็ยังไม่ทิ้งกันในยามตกต่ำ จบแล้วนะลูก เรื่องเล่าหวยเลือด สามสิบ ล้าน จำไว้นะลูกหลานเอ้ย เงินมันมีอำนาจเปลี่ยนนิสัยคนได้น่ากลัวที่สุด มันเปลี่ยนเพื่อนรักให้กลายเป็นศัตรู มันเปลี่ยนคนดีให้กลายเป็นสัตว์ร้าย และที่สำคัญ อย่าได้ไปท้าทายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือสาบานส่งเดช วาจาคนเรามันมีน้ำหนัก พูดอะไรออกไปมันคือนายของเรา ถ้าทำไม่ได้หรือโกหก ผลกรรมมันจะย้อนกลับมาเล่นงานหนักกว่าร้อยเท่าพันทวี ยายขอถามทิ้งท้ายหน่อยสิ หนึ่ง ถ้าหนูเป็นไอ้มั่น โดนเพื่อนรักหักหลังขนาดนี้ หนูจะกลับไปดูแลมันแบบนี้ไหม สอง ถ้าจู่ๆหนูถูกหวย สามสิบ ล้านวันนี้ สิ่งแรกที่หนูจะทำคืออะไร ห้ามตอบว่าใช้หนี้ เพราะยายรู้ว่าทุกคนมีหนี้อีอี พิมพ์บอกยายในคอมเมนต์หน่อยนะลูก ยายรออ่านของทุกคนเลย ใครที่เข้ามาฟังยาย ขอให้รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจ ยิ่งกว่ารวยเงินทองนะลูกนะ กดติดตามช่องยายไลไว้ แล้วเจอกันใหม่เรื่องหน้า สวัสดีจ้ะ